You. Uh, let me <laughs> introduce my bandmates from Singapore. This is Grace.
ก็อยากจะแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะ
สมาชิกในทีม ของเรานะคะ
Oh, you should introduce yourself.
ก็ คือคนนี้ชื่อพี่เกรซนะคะ
Hi, I'm Grace. I'm from Singapore.
ก็ดิฉันชื่อเกรซมาจากประเทศสิงคโปร์
We're here to celebrate Christmas with you.
ก็ดีใจที่เราได้มาเฉลิมฉลองคริสต์มาสด้วยกันกับเรา
And we hope you receive the gift of Christmas.
แล้วก็หวังว่าพี่น้องจะได้รับของขวัญที่พิเศษมากๆเลยวันนี้จากพระเจ้าด้วยกันนะคะ
Hi, I'm Jemiah.
อ่าดิฉันชื่อเจมายา
And I'm also from Singapore.
อ่าดิฉันมาจากสิงคโปร์เช่นเดียวกัน
And this is my first time in Thailand. <laughs>
นี่เป็นครั้งแรกที่มาเมืองไทย
And the first place I come to is Nong Khai.
และ
<laughs>
จังหวัดที่มานะคะ เป็นจังหวัดแรกก็คือหนองคาย
Oh, my Isan, no? Isan?
เป็นอีสานหรือเปล่าเนี่ย
But no, no.
มันนอกนอก
Okay, I don't know what he's talking about.
Uh,
<laughs>
ก็ไม่ ทราบว่าเขาพูดอะไร
he, she no understand. It's okay.
ไม่เป็นไรเขาไม่เข้าใจ
<laughs>
Yeah, but I find the people in Thailand are so welcoming. I love it.
ก็นะคะสิ่งที่ชอบมากเลยก็คือว่าเมื่อมาเมืองไทยรู้สึกได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ
Yeah, so thank you for your hospitality. It's very good.
ขอบคุณมากนะคะในความอบอุ่นนะคะจากหัวใจของพวกเรา